มึง พักนี้กูแบบ อยากโดนตัวเขาอะ
อืม
มึงคิดภาพตามกูนะเว้ย คือเขาอะตาเป็นสีน้ำตาล เวลาเขายิ้มจะเห็นเขี้ยวด้วยนะเว้ย กูชอบที่เขาไหล่กว้าง แต่ก็หลังค่อมนิดๆ แต่รวมๆอะมึง โคตรเท่อะ
อย่างกับหนังญี่ปุ่น
มึงดูดี เชี่ย
มากหนีไปอายุมาสิบเอ็ดรอดอ
สิบเอ็ดรอดอก็มา GDH นะฮะ
ในโลกของฝาแฝดอะเราแบ่งปันกันทุกเรื่อง ตั้งแต่เรื่องของกิน
ครั้งหน้ามึงเอาไข่แดงให้กูเลยนะ
จนถึงจูบแรกของเรา
มึงว่าจูบมันจะรู้สึกยังไงวะ
อืม
แบบนี้ไง แบบเนี้ยกูจุ๊บกับหมาที่บ้านก็ได้ปะเพราะเราสองคนอะสนิทกันที่สุดในโลกแล้ว
ผู้ใดอยู่ผู้ใดมีนี่เบิ่งบ่ออกเลย
ดูดีๆนะยูอะไม่มีไฝ
กูหน้าใสกูสวยกว่า
แต่มีอะมีไฝที่แก้มกูมีไฝเสน่ห์กูสวยกว่า
อืม
กูสวยกว่า
อืม
แล้วนี่มีพลังจิต sixth sense สื่อถึงกันปะ
มีแต่พูดพร้อมกันอะ
อืม
แบบนี้แบบนี้แบบนี้
น่ารักอ่ะ
เขาบอกไว้ว่าถ้าเราจ้องตาใครเกินแปดวิอะคนนั้นจะตกหลุมรักเรา
อืมเธอกับฉัน
หนึ่งสองสา
โอ๊
ม
ยแปดวีมันนานเกินไปอ่ะ
ภาพสวยมากอ่ะ
อยู่กับมีนี่ไม่เหมือนกันเลยนะ
รู้ได้ไงสนิทกันแล้วเหรอ
อืม
แปลกปะเพิ่งรู้จักกันแต่แบบ เหมือนรู้จักกับมีมานานแล้วอะ
มีกูเป็นแฟนกับหมากได้ปะแล้วถ้ากูไม่ให้อ่ะ
อืม
คิดไม่ออกเลยอะ ว่าจะใช้ชีวิตคนเดียวยังไงอะ คือเราอยู่กับยูมันมาทั้งชีวิตอะแล้วอยู่ดีๆวันหนึ่ง แกก็เข้ามา
พี่ต้องบรรจงนะฮะ produce ร่วมกับฝาแฝดด้วยนะฮะ
เราไม่รู้แล้วอะว่าเรารู้สึกไงชอบใครกันแน่
ไม่แน่นะคนที่หมากชอบอะ
เป็นแฟนกันนะ
อาจจะเป็นเราก็ได้
ขนลุกว่ะ
ใครๆก็ชอบมึงมากกว่ากูอะ กูไม่ทิ้งมึงหรอก กูสัญญา
อืมเธอกับฉันกับฉันนะฮะโอ้โห นี่น่าจะเป็นหนังไทยคุณภาพอีกเรื่องหนึ่งของปีนี้เลยนะฮะคือดูจากหน้าหนังดูจากโปสเตอร์ดูจากตัวอย่างโอ้โหปังแน่นอนเดี๋ยวหนังจริงจะเข้าวันที่เก้ากุมภาพันธ์นี้นะฮะในโรงภาพยนตร์